สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป มื้อนี้ศิริกานดาพามาเบิ่งพ่อสานติ๊บข้าว ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้สิเป็นขบวนการวิธีการสานตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือการจักตอกไปจนการสาน แล้วก็ การ หยิบ ประกอบ เชิญเพื่อนๆ เชิญพี่น้องรับชมคลิปวิดีโอได้เลยจ้า
วิ่งช้างูแล้วบอกว่า เพื่อนเนี่ยลูกอมติดคอ เดินรีบวิ่งออกไปเจอนะครับ ก็ปรากฏว่าเห็นนักเลงหญิงคนนี้แหละครับ งูกำลังยืนนะครับคือเมื่อกี้คุณปุ้มบอกคือแขนเริ่มหดแล้วนะฮะ น้ำลายไหลอ้าปากค้างบอกว่าผมแบบนี้
<laughs>
จมมื้อเช้านี่ มันบ่มีเวียกก็ได้เนาะ <laughs> บอกคือน้องเพื่อนว่าซั่น สานก็ได้ตัวยามไปเวลาไปเลาะเอามาสานก็ได้ตัว เดี๋ยวจะได้ขายดี สองคน ไปมาแล้วก็ได้เอา ใส่ขนมเนาะไว้ถ้ากิน ตกลงมาเมื่อแลงตกกระบุงเปียก
เพิ่นว่าอยากแต่มันน้อย มันผู้น้อย จั่งใดแต่มันผู้ใหญ่นะ อืม เอา ข้าวเปลือกไปใส่มันมันใหญ่เนาะ
เราจำเป็นต้องเฮ็ดให้มันเวอเวอออกหน่อยหนึ่งอยู่บ่
ใส่
อันนี้ล่ะหรือสานเสมอกันโลด
ทั้ง บ่ มัน ตอกมันบ่ได้มาตรฐาน ที่จริงมันเฮ็ดสวยทั้งสองต้น ทั้งที่มันอ้อม
อืม มันค่อยสิพับเข้าได้บัดติ
มันค่อย อั่น เข่ง อืม
โอ้
ตัวมันสั่น น้อยอยู่ หน่อยอยู่ อืม มันลูกมันนะตัวไฟกับไปอยู่นำมันนั่น ยกตัวมากันเนาะ เออมาเที่ยวมาหากันอยู่บ่เขา
ผัวบ่ทันได้แต่งบ่
อืม ข้อเหล็กนะ เขาพากันพากันเว้าเล่นกับเขามันเว้าอีหลี พากันเข้ามาเอากัน ว่า
เอา
มันเอาบ่มันเอา มันทำให้ไหม อะไร
เอา
อืม อือฮึ มอ
ก็เสร็จแล้วนะคะ การสานกระติ๊บข้าวฝีมือพ่อ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ศิริกานดาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของศิริกานดาด้วย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า